โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาต่อที่แบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง นะครับ เคมีเล่มสามม ห้า นะครับ เด็กๆมาดูข้อหนึ่งก่อน ข้อหนึ่งของแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง เขาให้นักเรียนเติมเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ถูกต้อง แล้วก็เติมเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องลูก เรามาเริ่มจาก หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อน หนึ่งจุดหนึ่ง เขาบอกว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างสารตั้งต้นที่เป็นของแข็งกับของเหลว ไม่สามารถอธิบายได้โดยใช้ทฤษฎีการชน ถูกหรือผิด ข้อนี้ผิดลูก ไม่ว่าสารตั้งต้นจะอยู่ในสถานะใดของแข็งของเหลว แก๊ส แล้วก็สารละลาย สามารถอธิบายได้โดยใช้ทฤษฎีการชนทั้งหมดเลย ดังนั้นข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ผิด หนึ่งจุดสอง ลูก หนึ่งจุดสอง ปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้ ถ้าอนุภาคของสารตั้งต้นชนกันในทิศทางที่เหมาะสม แล้วก็มีพลังงานอย่างน้อยเท่ากับพลังงานก่อกัมมันต์ อันนี้ถูกต้องลูก อันนี้เป็น อันนี้คือเขาเรียกอะไร อันนี้คือคำอธิบายหลักของทฤษฎีการชนเลยลูก คือเขาบอกว่าสารตั้งต้นต้องชนกันในทิศทางที่เหมาะสม อันนี้คือ keyword ที่หนึ่งนะ อ่ะ นอกจากชนกันในทิศทางที่เหมาะสมแล้ว สารตั้งต้นจะต้องมีพลังงานอย่างน้อยเท่ากับพลังงานกระตุ้น อันนี้เป็น keyword ที่สอง ซึ่งถูกต้องครบถ้วน ดังนั้น หนึ่งจุดสอง ถูก ทีนี้มาดู หนึ่งจุดสาม ลูก เขาบอกว่าอนุภาคของสารที่ชนกันแล้วเกิดปฏิกิริยาเคมี แต่ละอนุภาคไม่จำเป็นต้องมีพลังงานเท่ากับพลังงานก่อกัมมันต์ อ่ะ ถ้าครูวาดภูเขา อ่ะ เบี้ยวนิดนึง สมมติอันนี้เป็นปฏิกิริยาระหว่าง A บวก B กลายไปเป็น C ทีนี้คำว่าพลังงานก่อกัมมันต์คือตรงไหนลูก A กับ B จะทำปฏิกิริยากันได้ แล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็น C ลูก A กับ B ต้องชนกันในทิศทางที่เหมาะสม และ A กับ B ต้องสะสมพลังงานให้ได้เท่ากับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็คือ E A หรือพูดง่ายๆคือมันคือพลังงานก่อกัมมันต์ลูก พลังงานก่อกัมมันต์ทีนี้ฟังครูนะ ถ้าสารตั้งต้น A กับ B สะสมพลังงานได้แค่ตรงนี้ ปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ มันต้องมีพลังงานอย่างน้อยเท่ากับพลังงานกระตุ้น มันถึงจะสามารถเกิดปฏิกิริยาแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ C แต่คำถามคือ A กับ B มีพลังงานสูงกว่าพลังงานกระตุ้นได้ไหมลูก ได้ โอเคไหม เพราะเขาบอกว่ามันต้องมีพลังงานอย่างน้อยนะ อย่างน้อยต้องเท่ากับ อี เอ ถามว่ามากกว่าได้ไหม ได้ ดังนั้นข้อนี้ที่เขาบอกว่าแต่ละอนุภาคไม่จำเป็นต้องมีพลังงานเท่ากับพลังงานก่อกัมมันต์ ถูกหรือผิด ถูก ไม่จำเป็นต้องมีพลังงานเท่ากับพลังงานก่อกัมมันต์ โอเคไหม คำว่าไม่จำเป็นต้องมีพลังงานเท่ากับพลังงานก่อกัมมันต์ก็คือมากกว่า โอเคไหม โอเค ถึงจะเกิดปฏิกิริยาได้ ทีนี้มาดูข้อที่สองลูก ข้อที่สอง พิจารณาแผนภาพแสดงการเปลี่ยนแปลงพลังงานของปฏิกิริยาต่อไปนี้ ข้อ สองจุดหนึ่ง ลูก เขาให้เด็กๆบอกพลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยา A บวก B กลายเป็น C บวก D ถ้าเด็กๆโฟกัสสารตั้งต้นของปฏิกิริยาที่โจทย์ถามเนาะ สารตั้งต้นก็คือ A บวก B ตรงนี้ ผลิตภัณฑ์คือ C บวก D ตรงนี้ ทีนี้ A บวก B จะทำปฏิกิริยากันได้ แล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็น C กับ D เด็กๆต้องมีพลังงานก่อกัมมันต์หรือพลังงานกระตุ้นเท่ากับความสูงของภูเขาตรงนี้ อันนี้คือ อี เอ ถูกไหมอ่ะ ซึ่ง อี เอ ตรงนี้เด็กๆสามารถหาได้จากตรงนี้ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วย ลบด้วยพลังงานของสารตั้งต้นตรงนี้ เอาตรงนี้ลบด้วยตรงนี้ ซึ่ง อี เอ ของปฏิกิริยานี้จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วยสเกลตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวครูลบใหม่ให้เด็กๆเห็นให้ชัดเนาะ สเกลตรงนี้คือสเกลที่พลังงานเท่าไหร่ สี่สิบ แล้วก็มี ห้า ช่อง แสดงว่าแต่ละช่อง แต่ละช่องเท่ากับ สี่ ถูกไหม อ่า ดังนั้นตรงนี้ต้องเท่ากับเท่าไหร่ลูก ตรงนี้ต้องเท่ากับ ห้าสิบสอง ถูกไหม หนูจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ห้าสิบสอง ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ หกสิบแปด กิโลจูล โอเค ได้ไหม ได้ไหม หนูจะได้ความสูงตรงนี้เนาะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ห้าสิบสอง เท่ากับ หกสิบแปด กิโลจูล อ่ะ โอเค ข้อ สองจุดหนึ่ง ไม่ยากลูก ทีนี้มาดู สองจุดสอง สองจุดสอง พลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยา C บวก D กลายเป็น A บวก B ทีนี้ข้อนี้คุณครูขอลบตรงนี้เนาะ ข้อนี้จะกลายเป็นว่าเราต้องมองให้อันเนี้ยเป็นสารตั้งต้น แล้วมองให้ A บวก B เป็นผลิตภัณฑ์ ดังนั้นพลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยาย้อนกลับ เราเรียกแบบนี้ได้ด้วยเนาะ พลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยาย้อนกลับ ก็คือตรงนี้ อี เอ ของปฏิกิริยาย้อนกลับลูก เด็กๆก็เอาตรงนี้สเกลเดิมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราจะหาตรงนี้ถูกไหม เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วยตรงนี้ก็คือ เท่าไหร่ลูก ยี่สิบ มันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลจูล อ่ะ หนูก็จะได้ อี เอ ของปฏิกิริยาย้อนกลับเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลจูล อ่ะ โอเค ต่อไป สองจุดสาม ลูก สองจุดสาม บอกว่าปฏิกิริยา A บวก B กลายเป็น C บวก D เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคาย อ่ะ เอาคำถามนี้ก่อน เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายลูก ข้อนี้ถามปฏิกิริยาไปข้างหน้าเนาะ เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคาย ปฏิกิริยาไปข้างหน้าแบบนี้ เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคาย อ่ะ ถ้าจากกราฟลูก ลักษณะกราฟแบบนี้เป็นปฏิกิริยาคาย โอเคไหม เป็นปฏิกิริยาคาย ถ้าเป็นปฏิกิริยาดูด กราฟต้องเป็นแบบนี้ อันนี้คือดูด อันนี้คือคาย สังเกตตรงไหนลูก ถ้าเป็นคายเนาะ ผลิตภัณฑ์ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ จะมีพลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้น แต่ถ้าเป็นปฏิกิริยาดูด ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ จะมีพลังงาน เป็นไง สูงกว่าสารตั้งต้น จำได้เนาะ อ่ะ ดังนั้นข้อนี้ลูก หนูไปตอบ สองจุดสาม ก่อน ตอบว่าเป็นปฏิกิริยาคาย คายพลังงาน ทีนี้เขายังถามต่อ เขาบอกว่าพลังงานของปฏิกิริยามีค่าเท่าใด คำว่าพลังงานของปฏิกิริยาเนาะ คำถามข้อนี้ลูก เขาถามการเปลี่ยนแปลงพลังงานของปฏิกิริยานั่นเอง พูดง่ายคือจากสารตั้งต้นตรงนี้ลูก เปลี่ยนมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ย มันมีเดลต้า E เท่ากับเท่าไหร่ ถูกไหม เวลาเด็กๆหาเดลต้า E เด็กๆจำสูตรได้ไหม เราจะเอา E ของ Product ลบด้วย E ของสารตั้งต้น อ่ะ พูดง่ายๆ เดลต้า E หาจากพลังงานของผลิตภัณฑ์ ลบด้วยพลังงานของสารตั้งต้น เนาะ ดังนั้นข้อนี้ลูก ข้อนี้เราจะหาเดลต้า E หนูก็เอา E ของผลิตภัณฑ์ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ลบด้วย สเกลตรงนี้คือเท่าไหร่ลูก ห้าสิบสอง ถูกไหม ยี่สิบ ลบ ห้าสิบสอง เท่ากับ ลบ สามสิบสอง ทีนี้คำตอบจริงๆของข้อนี้ก็คือ สามสิบสอง กิโลจูล ลบตรงนี้บอกอะไรเรา ลบบอกว่ามันเป็นปฏิกิริยาคาย โอเคไหม มันคายพลังงานไปเท่าไหร่ สามสิบสอง กิโลจูล เด็กๆก็ตอบว่ามันคายพลังงาน สามสิบสอง กิโลจูล ได้ไหม ได้ไหม ลบบวกตรงนี้ ลบบวกบอกอะไรเรา ลบบอกว่ามันคาย ถ้าเดลต้า E เป็นบวก แสดงว่ามันดูด โอเคเนาะ อ่ะ ข้อสองผ่านลูก ทีนี้มาดูข้อสามลูก ข้อสาม จากข้อมูลในตารางต่อไปนี้ลูก เขามีปฏิกิริยา สาม ปฏิกิริยามาให้ หนึ่ง สอง สาม ในแต่ละปฏิกิริยาก็จะมี อี เอ ที่แตกต่างกันลูก อี เอ ที่แตกต่างกัน แล้วก็ เดลต้า E ที่ให้มาก็แตกต่างกัน โอเคไหมอ่ะ ตีความ เดลต้า E ตรงนี้ให้ครูหน่อย ถ้าติดลบแสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน อันนี้ดูดพลังงาน อันนี้คายพลังงาน ถ้าพอดกราฟคายต้องเป็นแบบนี้ ดูดต้องเป็นแบบนี้ คายต้องเป็นแบบนี้ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้มาดูคำถาม สามจุดหนึ่ง ลูก เขาให้เรียงลำดับอัตราการเกิดปฏิกิริยาของทั้งสามปฏิกิริยาจากมากไปน้อย ทีนี้เวลาที่เราจะดูว่าปฏิกิริยาใดเกิดได้เร็วหรือช้า เราต้องดูพลังงานก่อกำมันลูก โอเคไหม ถ้าพลังงานก่อกำมันน้อยๆ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็นไง จะเร็ว โอเคไหม ถ้าเด็กๆเปรียบเทียบ อ่ะ อัตราการเกิดปฏิกิริยาอันนี้ กับอัตราการเกิดปฏิกิริยาอันนี้ อันไหนเกิดยาก อันไหนเกิดง่ายลูก ถ้าเด็กๆเปรียบเทียบ หนึ่ง กับ สอง เด็กๆจะพบว่า อี เอ ของปฏิกิริยาที่หนึ่งเป็นไง น้อย ดังนั้นสารตั้งต้นสะสมพลังงานนิดเดียวก็สามารถเกิดปฏิกิริยาได้แล้ว ในขณะที่ปฏิกิริยาที่สองลูก สารตั้งต้นต้องสะสมพลังงานเป็นไง เยอะไหม เยอะกว่ามันจะจะเกิดปฏิกิริยาได้ถูกไหม ดังนั้นยิ่ง อี เอ น้อย อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะเร็ว อี เอ น้อย ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้ไวกว่า โอเคเนาะ ดังนั้นปฏิกิริยาที่หนึ่ง R ของปฏิกิริยาที่หนึ่งเร็วกว่า R ของปฏิกิริยาที่สองเร็วกว่า R ของปฏิกิริยาที่สามลูก เด็กๆ ต่อไปเรามาดู สามจุดสอง ลูก สามจุดสอง เนาะ เขาโฟกัสไปที่ปฏิกิริยาที่หนึ่งลูก เขาถามว่าปฏิกิริยาที่หนึ่งลูก สารตั้งต้นมีพลังงานมากกว่าหรือน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ ถ้าเด็กๆจะตอบคำถามนี้ เอาคำถามแรกก่อนเนาะ สารตั้งต้นมีพลังงานมากกว่าหรือน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ เอาคำถามนี้ก่อน เท่าใดเดี๋ยวค่อยตอบเนาะ ทีนี้ให้เด็กๆไปโฟกัสที่ปฏิกิริยาที่หนึ่งลูก ปฏิกิริยาที่หนึ่งลูก เขาให้เดลต้า E เรามาถูกไหม ซึ่งเดลต้า E ติดลบ แสดงว่ามันเป็นปฏิกิริยาอะไรลูก คาย คายพลังงาน ถ้าเป็นคายพลังงาน เส้นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานกับเวลาใดๆลูก ต้องเป็นแบบนี้ ถูกไหม ทีนี้เขาบอกว่า เดลต้า E เท่ากับ เจ็ดสิบ นี่เขาบอกตรงนี้มา ถูกไหม ถูกไหม อ่ะ เขาบอก เดลต้า E ตรงนี้มา ซึ่งมันมีค่าเท่ากับลบเจ็ดสิบกิโลจูลต่อโมล ดังนั้น ถ้าเด็กๆได้แบบนี้ปุ๊บ เด็กๆจะทราบแล้วว่าตรงนี้เป็นสารตั้งต้น ถูกไหม สารตั้งต้น ตรงนี้คือผลิตภัณฑ์ ดังนั้นได้คำถามแรกแล้ว ได้คำตอบของคำถามแรกแล้วก็คือ เด็กๆก็ตอบว่าสารตั้งต้น มีพลังงาน มากกว่า ถูกไหม มากกว่าผลิตภัณฑ์ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ลูก สารตั้งต้นมีพลังงานมากกว่าผลิตภัณฑ์อยู่ นี่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กิโลจูลต่อโมล อ่ะ อันนี้ได้คำตอบของข้อ สามจุดสอง ลูก ทีนี้มาดูข้อ สี่ ข้อสุดท้ายเนาะ ข้อที่สี่ ลูก ปฏิกิริยา A กลายเป็น C เป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน คายพลังงานเท่ากับ สามสิบหก กิโลจูลต่อโมล โดย B เป็นสารที่สถานะ transition ซึ่ง B มีพลังงานมากกว่าสารตั้งต้น A อยู่ สี่สิบห้า กิโลจูลต่อโมล ทีนี้คุณครูจะมาดูข้อ สี่จุดหนึ่ง ก่อนเนาะ สี่จุดหนึ่ง เขาให้เด็กๆเขียนแผนภาพการดำเนินไปของปฏิกิริยา แผนภาพการดำเนินไปของปฏิกิริยาก็คล้ายๆกับตรงนี้ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้ถ้าพอตกราฟระหว่างแกน y เป็นพลังงานโลก ส่วนแกน x เป็นเวลาใดๆเนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้ปฏิกิริยา A กลายเป็นเป็น C มันเป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน ดังนั้น ลักษณะกราฟก็ต้องเป็นแบบนี้ ถูกไหม โดยให้ A อยู่ที่ตำแหน่งสารตั้งต้น และ B ผู้ผิด และ C เป็นผลิตภัณฑ์ลูก จากนั้นเขาให้ข้อมูลอะไรมา เขาบอกว่ามันคายพลังงาน สามสิบหก กิโลจูลต่อโมล นั่นหมายความว่าเขาบอกเดลต้า E เรามาให้ลูก ตรงนี้มีเดลต้า E เท่ากับ สามสิบหก กิโลจูลต่อโมล อ่ะ ทีนี้สิ่งที่ให้มาเพิ่มเติมลูก เขาบอกว่า B เป็นสารที่สถานะ transition คำว่า B เป็นสถานะ transition ก็คือ B เนี่ยลูกเป็นสารที่อยู่ตรงนี้ ตรงยอดภูเขา แล้วอีสารที่อยู่ตรงยอดภูเขานะ มันมีพลังงานมากกว่า A อยู่เท่าไหร่ลูก อีสารตรงเนี้ยมันมีมากมีพลังงานมากกว่าสาร A อยู่ สี่สิบห้า นั่นก็คือผลต่างตรงเนี้ยลูก มันคือ อี เอ ลูก อี เอ หรือพลังงานก่อกำมันก็คือเขาให้มาเท่ากับ สี่สิบห้า กิโลจูลต่อโมลนั่นเอง อ่ะ หนูก็จะได้แผนภาพการดำเนินไปของปฏิกิริยาในข้อที่ สี่จุดหนึ่ง แล้ว ทีนี้มาดูมาดู สี่จุดสอง ลูก เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบพลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยา A กลายไปเป็น C และ C ย้อนกลับมาเป็น A ถูกไหมอ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นปฏิกิริยาไปข้างหน้าลูก อี เอ ของปฏิกิริยา A กลายไปเป็น C ลูก ปฏิกิริยา A กลายไปเป็น C มี อี เอ เท่ากับเท่าไหร่ นี่ปฏิกิริยาไปข้างหน้า A กลายมาเป็น C อี เอ ก็เท่ากับตรงนี้ได้เลยลูก อี เอ เท่ากับ สี่สิบห้า กิโลจูลต่อโมล อ่ะ ส่วน อี เอ ของปฏิกิริยาย้อนกลับ C กลายมาเป็น A เขาถามนี่ อี เอ ของปฏิกิริยาย้อนกลับ ดังนั้น อี เอ ของปฏิกิริยาย้อนกลับก็คือตรงนี้ ถูกไหม ปฏิกิริยาย้อนกลับ อี เอ ต้องเท่ากับตรงนี้ ตั้งแต่นี่ ถึงยอดเขาตรงนี้ หนูก็เอา สี่สิบห้า บวก สามสิบหก หนูจะได้ สี่สิบห้า บวก สามสิบหก เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ลูก ครูทำถูกไหมเนี่ย เท่ากับ แปดสิบเอ็ด กิโลจูลต่อโมล อ่ะ โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน